จะมีผีให้ไหม เฮ้ย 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 เห็นปะ คุณเห็นปะ เนี่ย มันคือคน มันคือคน <laughs> มันเอาเลยอะผมหลับตาเล่นได้ไหม ผมหลับตาเดินได้ปะหลับตาเดิน แบบ เมื่อคุณพบเหตุการณ์เหนือธรรมชาติสติจะค่อยๆลดลง กรุณากด spacebar เพื่อปิดตาชั่วคราว อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ปะ หายไปยัง ก็มันไม่หายอะ หลับตา แล้วก็ปล่อย เอ้า หายไปแล้ว อ๋อ ต้องกด spacebar ให้มันหายไป แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเราไม่กด spacebar แล้วแบบเราเดินเข้าไปเลยเมื่อกี้ แต่จริงผมก็ไม่กล้าหรอก ถามอย่างนั้นแหละ โอเค เฮ้ย รวบรวมลมปราณให้ดี เฮ้ย หายไปเหมือนเดิมเลยแสดงว่าบ้านนี้คงไม่มีอะไรหรอก ไม่ใช่ มันยังไม่หาย มันยังอยู่ตรงนั้น คือเนี่ยครั้งแรกเลยที่มาเล่นเกมผีอะไรแบบเนี้ย โอ้ย เออ มันยืนอยู่ตรงนั้น มันไม่หายไปว่ะ ทำไงอะเห็นปะ สู้ สู้ สู้เลย มา มาเลย สู้ หลับตาด้วย เอาหายไปแล้ว อันนี้ใช่ไหม แล้วไง อ๋อหาย อ๋อเหมือนที่คิดไว้มีบางอย่างอาศัยอยู่ที่นี่ อ๋อโอเค กระจก ใครจะอยู่ก็อยู่ เป็นผมผมออกไปนอนหน้าแมนชั่นอะไม่ปิดไฟด้วย ไม่ปิด ปิดเอง เพิ่งจะพูดไปแบบว่าไม่ปิด ห่วย ห่วย อันนี้ก็ต้องปิดปะ โอเค ต้องปิด นอนได้ ฮะ เสียงแมวจร อะไรเขียวๆอะน้อง ทิกซี่ลูก พี่แชว เพื่อนมาหา ผมต้องขยับ ใช่ไหม ลองขยับดิ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย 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 โอ้ย spacebar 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 ไม่ได้ด้วย เจ๊ เจ๊อย่าเข้ามา